สามีคะ คุณอย่าคิดมากเลยนะคะ ฉันคิดว่าอาการแบบนี้พอพ้นเดือนนี้ก็น่าจะหายไปคุณอย่าน้อยใจเลยนะ ภรรยาที่เห็นสามีทำคอตกก็กล่าวออกมาอย่างห่วงใยและรู้สึกสงสารครับ ผมจะอดทน คุณก็ต้องทนเอาหน่อยนะครับ ผู้เป็นสามีเมื่อได้ยินเสียงภรรยาปลอบก็เหมือนกับเขาได้น้ำทิพย์มาชโลมหัวใจดวงน้อยน้อยรีบเงยหน้าสบตาภรรยาสาวก่อนพูดออกมา เรื่องราวตอนท้องของซูเหยาก็ได้ผ่านไปจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งในช่วงฤดูฝนที่คืนนี้มีฝนตกประปรายและเป็นช่วงที่เหล่านักเรียนที่เริ่มเติบโตเพิ่งจะผ่านพ้นช่วงสอบเข้าโรงเรียนมัธยมต้นภายในตัวอำเภอ ซูเหยาที่กำลังนอนหลับก็รู้สึกเจ็บปวดจนสะดุ้งตื่นเหงื่อผุดพรายเต็มใบหน้านวล หญิงสาวพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อน สามี หญิงสาวที่ตอนนี้มีรูปร่างอวบจากการตั้งครรภ์เรียกสามีที่นอนอยู่ข้างกันเสียงแผ่วเนื่องจากเธอรู้สึกเจ็บหน่วงขึ้นมาอีกระลอก เทียนหานขานรับเสียงเบา แต่เมื่อเขาเริ่มรู้สึกตัว จึงได้ลืมตาตื่น สามีคะ ฉันเจ็บท้อง คนเป็นภรรยาพูดย้ำออกมา หล่อนกำลังพยายามสูดหายใจลึกและผ่อนคลาย แต่ความเจ็บแม้จะไม่ถาโถมเข้ามาทีเดียวก็ตามแต่เวลาเจ็บขึ้นมาที ก็ได้ทำให้คนกำลังจะคลอดถึงกับน้ำตาซึมคลอดอย่างนั้นเหรอ ภรรยาครับอดทนไว้ก่อนนะ ผม คุณพ่อที่แม้จะมีลูกสองได้มีอาการแตกตื่นพูดออกมาอย่างติดขัด ผมจะไปบอกแม่ของคุณแล้วก็ให้คนเตรียมรถ เทียนหานที่แม้จะตกใจ แต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ของตนกล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ภายในเรือนแห่งนี้หวานชิงกับซูป๋อได้ย้ายเข้ามาอยู่กับลูกสาวชั่วคราว เนื่องจากเป็นห่วงที่ลูกสาวตัวเองกำลังใกล้จะคลอด เทียนหานรีบวิ่งออกจากห้องของตน โดยจุดหมายแรกของเขาคือห้องของพ่อตาแม่ยายที่อยู่ใกล้กัน แม่ยายพ่อตา เซียวเหยากำลังจะคลอดตื่นเร็วเข้าครับ ชายหนุ่มทั้งเคาะประตูและร้องเรียกคนด้านในด้วยความใจร้อนเสียงดัง แต่คนที่ตัวเองเรียกยังไม่ทันจะออกมา กลับเป็นพ่อบุญธรรมของตนที่ตื่นเร็วเป็นผู้เปิดประตูห้องที่อยู่ติดกันออกมาก่อน ลูกว่าอะไรนะ ลูกสะใภ้กำลังจะคลอดอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสของบ้านถามขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คนเป็นแม่ยายเปิดประตูห้องออกมา ลูกเขยไปบอกคนรถแม่จะไปดูอาเหยาเอง หวานชิงรีบสั่งคนเป็นลูกเขยอย่างรวดเร็วพอคนเป็นแม่ก้าวเข้ามาภายในห้องนอนของลูกสาว เธอก็เห็นหน้าผากของลูกเต็มไปด้วยเหงื่อใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด อดทนไว้นะลูกค่อยๆลุก แม่บอกลูกเขยให้คนเตรียมรถแล้ว คนเป็นแม่รีบเดินเข้าไปช่วยประคองคนเป็นลูกให้ลุกขึ้น ค่ะแม่ ตอนนี้ฉันยังพอทนได้บ้างค่ะ โอ้ยยอ คนท้องยังพูดไม่ทันจบหล่อน ก็ส่งเสียงร้องออกมาเสียก่อน หายใจเข้าลึกๆค่อยๆผ่อน อย่างนั้นแหละลูกทำดีแล้วอย่างนั้น หวานชิงเมื่อเห็นอาการของลูกสาวเธอรีบพูดให้ลูกสาวทำตาม เมื่อเทียนหานจัดการเรื่องรถเรียบร้อยชายหนุ่มก็รีบวิ่งขึ้นบันไดมาหาภรรยาด้วยความเป็นห่วง และก็เห็นแม่ยายกำลังประคองภรรยาสาวที่มีเหงื่อเต็มใบหน้าสีหน้าค่อนข้างแย่ ให้ผมอุ้มลงไปไหมครับ เทียนหานที่เป็นห่วงภรรยาพูดขึ้นก่อนก้าวเท้าเข้าไปใกล้ มันอันตรายค่ะ ให้ฉันค่อยๆเดินลงไปอย่างนี้ดีแล้ว คนเป็นภรรยากล่าวออกมาอย่างเนิบช้าพยายามข่มกลั้นความเจ็บปวดที่กำลังตีขึ้นมาอีก เทียนหานแม้จะเข้าใจแต่ความสงสารก็มีมากเช่นกันที่เห็นใบหน้าของคนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจมาเป็นแบบนี้ เขารู้ดีว่าภรรยากำลังพยายามอดทน ทางด้านเท่าหานตอนนี้ก็ออกมาสั่งแม่บ้านพ่อบ้านของตนให้วุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของที่จำเป็นจะต้องนำไปโรงพยาบาล คนเป็นพ่ออย่างซูปอก็กระวนกระวายใจไม่แพ้คนอื่นคงจะมีแต่เด็กวัยเริ่มโตที่กำลังจะเข้าเรียนชั้นมัธยมต้นเท่านั้นที่ยังคงนอนหลับอย่างไม่รู้เรื่องราวภายในบ้านว่าตัวเองกำลังจะได้น้องตัวน้อยๆมาเป็นสมาชิกเพิ่มทางด้านซูเหยาตอนนี้ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้ว และคนที่มาด้วยกันก็ได้พากันอยู่ด้านนอก เนื่องจากเวลานี้เป็นช่วงฉุกเฉินมีเจ้าหน้าที่อยู่ไม่มาก และก็ช่างเป็นโชคดีที่ซูเหยาได้มาเจอกับหัวหน้าพยาบาลอัน เซียวเหยาอดทนหน่อยนะ พี่จะพาเธอไปห้องคลอด ตอนนี้พี่โทรตามหมอเชิญมาแล้วไม่ต้องกลัวนะ พยาบาลอันปลอบโยนคนที่เป็นเหมือนน้องสาวเสียงนุ่ม ค่ะ หญิงสาวกัดฟันตอบ ตอนนี้เธอรู้สึกเจ็บท้องถี่มากกว่าเดิมอีก คุณหมอคนสวยที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพักแพทย์ หลังจากได้รับโทรศัพท์จากอาหลินเธอก็รีบวิ่งมายังห้องคลอดทันที คุณดาไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะดูแลน้องสาวเอง คุณหมอสาวพูดกับหญิงวัยกลางคนที่ตนจำได้ว่าหญิงผู้นี้เป็นแม่ของน้องสาวที่กำลังเจ็บท้องรอคลอดอยู่ด้านใน ขอบใจนะจ๊ะแม่ขอฝากน้องด้วย หวานชิงพูดไล่หลังคนที่กำลังรีบวิ่งเข้าไปด้านในหลังจากที่หยุดบอกเธอชั่วครู่ ทุกเวลาแต่ละวินาทีที่ยาวนานได้ทำให้คนที่รออยู่ด้านนอกรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้เป็นสามีอย่างเทียนหานที่เดินวนไปมาเหมือนหนูติดจันลูกเขยนั่งลงเถอะ เก็บแรงเอาไว้เชื่อพ่อ ตอนที่แม่ของเสี่ยวเหยาคลอดนั้นตั้งหลายชั่วโมง แล้วนี่หมอก็มาแล้วหล่อนกับลูกย่อมต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน สุปอพูดอย่างคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน เทียนหานแม้จะเข้าใจเพราะตัวเองก็มีลูกมาถึง2 คนแล้ว แต่ว่าตอนนั้นที่ภรรยาเก่าของเขาคลอดลูกตนต้องออกไปรับจ้างต่างเมืองทุกครั้งทำให้ไม่เคยผ่านช่วงเวลานี้มาก่อน เมื่อเขานึกย้อนไปตัวเอง ก็จัดว่าเป็นสามีที่ไม่ดีเอาเสียเลย แม้ว่าภรรยาคนแรกจะแต่งเพราะความจำยอมก็ตาม แต่เขากับหล่อนคนนั้นก็ใช้ชีวิตด้วยกันจนมีลูกสอง ครั้งนี้เขาจึงสัญญากับตัวเองว่าจะต้องดูแลครอบครัวของตนให้ดีที่สุด และช่างเป็นโชคดีของตนเองที่ได้ภรรยาอย่างซูเหยา ชายหนุ่มผู้เป็นสามีนั่งลงคิดเรื่องอดีตที่ผ่านมา ภายในห้องคลอดซูเหยาที่ปากมดลูกเปิดกว้างมากขึ้น พร้อมที่จะให้กำเนิดลูกน้อยของตนแล้ว เสียงหมอและพยาบาลก็ส่งเสียงให้กำลังใจคุณแม่มือใหม่กันเสียงดัง และช่วงเวลาแห่งความสวยงามก็ได้ปรากฏออกมา ผู้เป็นแม่ได้ให้กำเนิดเด็กชายตัวน้อยที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดี ซูเหยาที่เสียแรงจากการเบ่งคลอด เมื่อหล่อนได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกหล่อน ถึงกับหลั่งน้ำตาให้กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆหนึ่งชีวิตนี้ที่เกิดจากตนจนหลงลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมา หลานชายค่ะ เด็กแข็งแรงดีน้ำหนักมากกว่าเด็กทั่วไปที่ฉันทำคลอดมาในช่วงนี้อีกนะนี่ คุณหมอสาวอุ้มหลานชายขึ้น หลังจากที่ตัวเธอและทารกได้ถูกทำความสะอาดแล้ว ซูเหยาที่ได้ยินเสียงของคุณหมอสาวแม้ว่าหล่อนจะอ่อนเพลียมากขนาดไหน แต่ก็ยังอยากจะเห็นหน้าลูกน้อยก่อน มาเจ้าตัวน้อยมาให้คุณแม่เห็นหน้าหน่อย หมอเฉินผู้เข้าใจหัวอกคน เป็นแม่ดีพูด พร้อมกับอุ้มเด็กน้อยให้คนเป็นแม่มือใหม่ดู ลูกชายตัวน้อยของแม่ นี่คือลูกชายที่ฉันให้กำเนิด ซูเหยาพูดกับเด็กน้อยที่หลับตาพริ้มด้วยความตื้นตัน เอาเราออกไปด้านนอกกันเถอะ นี่ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงป่านนี้ พ่อแม่และสามีของเธอคงจะเป็นห่วงกันแย่ ค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่จัดการทำความสะอาดคนเป็นแม่เรียบร้อย เขาก็เข็นเตียงออกมาด้านนอก โดยที่พยาบาลอันได้ให้เจ้าตัวเล็กนอนแยกเตียงสำหรับของเด็กเล็กต่างหาก เพราะเด็กจะต้องไปอยู่ในความดูแลของพวกเธอก่อนชั่วคราว หลังจากเจ้าหน้าที่เข็นเตียงของซูเหยาออกมาเทียนหาน ก็รีบพุ่งตัวไปหาภรรยาสาวทันที ก่อนที่เขาจะเดินอยู่ข้างรถเข็นของหญิงสาวไม่ห่าง โดยที่หวานชิงกับซูปอได้แยกตัวออกไปเพื่อที่จะดูหลานตัวน้อย ที่ถูกคนเป็นพ่อลืมเลือนไปชั่วขณะด้วยความเป็นห่วงคนเป็นแม่นั้นมีมากกว่า เมื่อเจ้าหน้าที่เข็นซูเหยามายังห้องพักแล้ว เจ้าหน้าที่ก็แนะนำสิ่งที่ควรจะต้องปฏิบัติออกมาก่อนที่พวกเขาจะเดินออกจากห้องไป เทียนหานมองภรรยาสาวที่หลับตาลงด้วยความอ่อนเพลีย ชายหนุ่มจึงได้ก้มหน้าของตนใกล้กับใบหน้าที่ยังคงชื้นเหงื่ออยู่ก่อนที่จะรดริมฝีปากหนาของตัวเองไปที่หน้าผากนวลของภรรยาสาวอย่างเนิ่นนานด้วยความรู้สึกรักเต็มหัวใจ